เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดย SOONTHON PHIMSEN อนันต์กู้เงินจากวิเชียรนะครับจำนวนสองยอดนะโดยยอดแรกนะครับต้องชำระ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสองจุดสี่สอง บาทในอีกสามปีข้างหน้า ยอดที่สองต้องชำระ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบห้าจุดสามหก บาทในอีกเจ็ดปีข้างหน้า ถ้าวิเชียรกำหนดอัตราดอกเบี้ย นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกสามเดือน นะครับ จงหาจำนวนเงิน ทั้งหมดนะที่อนันต์กู้จากวิเชียร นะครับ เออข้อนี้คืออ่ายังไงนะครับก็อนันต์กู้เงินจากวิเชียรเนี่ยสองยอด นะครับเออ เราก็ ลอง อ่าซึ่งสองยอดนี้นะ ถ้า นะครับตัดไปที่สามปีข้างหน้า ยอดที่หนึ่งเนี่ย ต้องจ่าย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสองจุดสี่สอง บาท ยอดเนี้ย คือยอดที่รวมดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วในอีกสามปีข้างหน้า เออยอดที่สองอีกเจ็ดปีข้างหน้าต้องจ่าย สองหมื่นหกพัน ซึ่งรวมดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้ว นะเป็น สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบห้าจุดสามหก ถามว่า เงินต้นน่ะที่ยังไม่รวมดอกเบี้ย ของทั้งสองยอดเนี่ยรวมกันแล้วเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็คือ ก็ให้หาเงินต้นของทั้งสองยอดเนี่ยมารวมกันก็จะรู้ว่า อนันต์เนี่ยกู้ไปเท่าไหร่เออ นะครับทีนี้การหาเงินต้นเนี่ยหาไงครับเราก็หา การกู้เงินเนี่ย เงินต้นเนี่ยมันคือเงินณปัจจุบันถูกไหม แล้วก็เงินที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยนะในอนาคตน่ะอันนั้นเขาเรียกว่ามูลค่าอนาคต เออเพราะฉะนั้นเราก็เอาสูตรการหามูลค่าปัจจุบัน นะครับเข้ามาหาเงินต้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ จัดการนะครับง่ายๆเลยก็คือหาเงินต้น อีกเนี้ยอีกอีกมุมหนึ่งนะมุมต้นเนี่ยความหมายของมันก็คือมูลค่าณปัจจุบันอะ เออ การหามูลค่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้สูตรไหนหาได้ครับสูตรนี้ได้ P เท่ากับ S นะหนึ่ง บวก R ส่วน K ถูกไหมกำลังลบ K N เอ นะเราก็ตั้งต้นที่สูตรนี้เลยครับ ทีนี้เราก็ลองหายอดแรก ยอดที่หนึ่งนะ เงินที่ต้องชำระในอนาคตเนี่ยนะเขาบอกว่า หนึ่งสองหกแปดสองอันนี้ก็แทนลงไปใน S อ่านี่ก็คือ S นะครับเราก็แทน S เท่ากับ หนึ่งสองหกแปดสองจุดสี่สอง ยอดแรกในอีกสามปีข้างหน้าถูกไหมเราก็จัดการแทนค่า ได้เลยอัตราต่อดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ R เราก็แทนด้วยแปดส่วนร้อย ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด นั่นเองนะก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด ส่วน K ก็คือ อ่า คิดดอกเบี้ย ทบต้นทุกสามเดือนก็แสดงว่าหนึ่งปีกี่ครั้งครับสี่ครั้ง ก็ได้ K เท่ากับสี่ K ก็คือจำนวนครั้งในการทบดอกเบี้ยในหนึ่งปีถูกไหมทบทุกสามเดือนปีนึงมีสิบสองเดือนเอาสามไปหารก็ตกมาสี่ครั้งเอออย่างนี้ครับ ลบ เค เอ็น K ก็คือสี่ N ก็คือสาม อืม สามปีอ่า N สามปีนะครับ อ่ะจัดการคิดเลขครับเราก็จะได้ยอดที่หนึ่งเป็น หนึ่งสองหกแปดสองจุดสี่สอง ศูนย์จุดศูนย์แปด หารสี่ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง บวกหนึ่งก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง สี่ สาม สิบสอง ก็เป็นลบสิบสอง คิดเลขออกมาได้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท เอ้ย หนึ่งหมื่น บาทครับ อันนี้ยอดที่หนึ่ง นะครับอาติดเอาไว้ก่อนนะยอดที่หนึ่งต่อไปลองมาดูยอดที่สอง ยอดที่สองต้องใช้หนี้อีกเจ็ดปีข้างหน้าเราก็คำนวณหาเงินต้นหรือมูลค่าปัจจุบันได้จากสูตรนี้ครับ P ก็เท่ากับ S S ของยอดที่สองเงินที่ต้องชำระในอนาคตเขาเรียกว่ามูลค่าอนาคตก็คือ S ก็แทนด้วย สองหกหนึ่งหนึ่งห้าจุดสามหก หนึ่งบวก R R ก็เหมือนกันนะ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะ K ก็สี่เหมือนกันเลย ลบ K ก็สี่ N ก็อีกเจ็ดปีข้างหน้าก็คูณเจ็ด นะครับ ได้เป็น สองหกหนึ่งหนึ่งห้าจุดสามหก ศูนย์จุดศูนย์แปด หารสี่ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง บวกหนึ่งก็ หนึ่งจุดศูนย์สอง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบแปด คิดเลขออกมาก็ได้เลขประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ อืม บาท เอออันนี้ยอดที่สองนะ รวมทั้งหมดนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ ฉะนั้นรวมก็เอา หนึ่งหมื่น บวกกับ หมื่นห้า นะ นั้นเงินต้นที่กู้ไปทั้งหมดนะ ที่อนันต์กู้ไปก็แค่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เออ พอ <laughs> เวลาผ่านไปมันก็จะมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นแบบเนี้ยนะครับ เออ ตอบ จำนวนเงิน ทั้งหมด ที่อนันต์ กู้จากวิเชียร เป็น สองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาท อืม โอเคนะ ก็จบ